ผมดูช่วยสังเกตดู จับไว้มันจะเป็นน้ำกับคืออะไรปุ๊บเลย
ช้าไปหรือเปล่าเนี่ย
นี่นี่ นั่นไงนั่นไง
โอ้ยโดนแล้ว
ไอ้อะไรตามเราชี้ผลไหมเนี่ย
อุ้ย
มันไงเยี่ยวเนี่ยชี้ผลเนี่ยผมว่า
อุ้ย หนักด้วย
ไอ้ ชี้ผลแน่นอนเลย เฮ้ยเฮ้ยใหญ่อะ
มองไม่เห็นตาย
เฮ้ยชี้ผลใหญ่อะ
อุ้ย
เดี๋ยวครับยกเลยยกเลย
โอ้ย
โคตรใหญ่
ตัวเลขในชีวิต ขอถ่ายรูปหน่อย
โอ้โห
ยอดเลยปลาใหญ่
ขอรูปหน่อย อ่ะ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 
หนึ่ง สองสาม
ถ่ายรูปกับอาจารย์หน่อย
โดนแสงแล้วต้องไปข้างบนไหมข้างบนได้ไหมแสงไหม
ไปย้อนได้เดี๋ยวไปปรับเอา
ปรับได้ใช่ไหม
หนึ่งสองสาม
โอ้โหเอาจนได้ระวังลูกเอาเอาเอา
แม่
ดูใหม่ครับเยอะ
ไม่ไอ้ที่หนีบอะสีเขียวอะ
แน่นอน
เอาลุยพี่ก้อง เออเออจับฟิลได้ละเริ่มแล้ว
ตรง เราต้องสังเกตให้ให้ดีเวลามันตามเราจะรู้ทันทีเลย
ไม่ใช่สีเขียวอันนี้มันครีม ไอ้ที่หนีบอะลูก
อยู่ด้านล่างด้านล่างไม่อยู่ข้างล่าง
ใช่ โอ้ยนี่มัน
ตัวโคตรใหญ่
มันเข้าซอกหินอะเอ็นแทบขาดอะ
เปียกก็นี่เป็นสูงเลยไปไหนแล้ว
โอ เอ็ม จี
คุณจับดิ
เดี๋ยวขอใช้มือขวา
ได้ละ อ่ะเตรียมเอาไปใส่ตะกร้านะ
อยู่ล่างแน่นอนถ้าไม่อยู่บนต้องอยู่ล่าง
ตะกร้าไหน
นี่ไปนะ เอาใส่นี่ไง ใส่ไปเลย
ตะกร้าอยู่ไหนอ่ะ
นี่ไงนี่ไงลูก เอาครับเริ่มสนุกแล้ว